รู้เรื่อง Blockchain แล้วจะทำให้รวยจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเมย์มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Black Box 4.0 ค่ะ ช่องที่จะมาให้ความรู้เรื่องของทางรอดและทางรวยในยุค 4.0 นะคะ ว่าเราเนี่ยจะเดินทางไปในอนาคตกันยังไง วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Blockchain ค่ะ ว่า Blockchain เนี่ยสร้างโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยสามารถร่ำรวยได้จริงๆหรือเปล่านะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเมย์ก็อยากจะตอบว่าใช่ค่ะ Blockchain เนี่ยเป็นโอกาสใหม่ที่ถ้าใครเห็นมันนะคะ แล้วสามารถที่จะคว้าเอาโอกาสตรงนี้ไปได้เนี่ยมีโอกาสที่ในอนาคตเนี่ยคุณจะสร้างความมั่งคั่งได้จากการที่นำ Blockchain เนี่ยไปใช้เพื่อทำให้เกิดประโยชน์บางสิ่งค่ะ เมย์อยากจะบอกว่าเทคโนโลยีนะคะ ไม่ว่าจะเทคโนโลยีไหนก็ตาม ถ้าหากว่าเทคโนโลยีนั้นเนี่ยมันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ มันแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้นะคะ สิ่งนั้นก็จะไม่มีค่าค่ะ แต่พอดีว่า Blockchain เนี่ยนะคะ เป็นเทคโนโลยีที่สามารถเข้ามาแก้ไขอะไรได้หลายๆอย่างเลยค่ะ จากที่เมย์เล่าเรื่องของการพิมพ์เงินเนอะเมื่อครั้งที่แล้ว เมย์พูดไปเรื่องของการพิมพ์เงินโดยใช้ระบบบล็อกเชนใช่ไหมคะ ซึ่งเมย์ก็มาบอกว่าการที่บล็อกเชนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่มีความโปร่งใส มีความสามารถในการตรวจสอบได้ มีความสามารถที่จะดำเนินธุรกรรมต่างๆได้อย่างถูกต้องโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องอาศัยตัวกลาง และไม่จำเป็นจะต้องอาศัยความน่าเชื่อถือจากตัวกลาง รวมทั้ง บล็อกเชนเนี่ยยังไปแก้ปัญหาเรื่องการโอนเงินซ้ำซ้อนได้อีก ดังนั้นเนี่ยบล็อกเชนจึงสามารถที่จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะเข้ามาทำเรื่องของการพิมพ์เงินได้ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าการที่เราจะสร้างเครื่องพิมพ์เงินสักเครื่องขึ้นมาได้เนี่ย มันมีปัญหาในตัวของมันใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ยบล็อกเชนมันสามารถเข้ามาแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะ ทำให้คนเนี่ยมีความเชื่อใจว่าบล็อกเชนเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีที่มาทำตำแหน่งหน้าที่ของการพิมพ์เงินในอนาคตได้ และเพราะเหตุนี้นี่เองนะคะ ก็เลยทำให้บล็อกเชนเนี่ยเริ่มมีคนเนี่ยจับตามองมากขึ้น อันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เมย์กำลังชี้ให้เห็นว่า เพราะบล็อกเชนมีความสามารถอะไรบางอย่างนะ ที่ทำให้แก้ปัญหาได้ พอแก้ปัญหาได้เนี่ย ก็เลยทำให้มีคนเนี่ยหยิบเอาสิ่งนี้นี่แหละค่ะ สิ่งที่เรียกว่าบล็อกเชนเนี่ยเอาไปทำอะไรบางอย่าง และการที่เขาเอาไปทำอะไรบางอย่างนั้น ก็คือเอาไปทำเครื่องพิมพ์เงินเครื่องใหม่ไงคะ เพราะฉะนั้นโอกาสจะมาก็ต่อเมื่ออะไรคะ โอกาสจะมาก็ต่อเมื่อคุณเห็นว่ามันสามารถนำไปแก้ไขปัญหาได้ เมย์ย้ำบ่อยนะว่าแก้ไขปัญหา เพราะการแก้ไขปัญหานะคะ เป็นหัวใจหลักค่ะ ของการที่สร้างความต้องการให้กับคนหลายๆคนบนโลกนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราไปสังเกตบริษัทสตาร์ทอัพดูเนาะที่เป็นบริษัทยุคใหม่ เป็นบริษัทรุ่นใหม่ ที่นำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ออกมาเพื่อทำให้คนที่ใช้เนี่ยรู้สึกว่าสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้น นี่คือสตาร์ทอัพค่ะ ก็คือเขาเนี่ยไปหานะคะ pain point หรือปัญหาของลูกค้าในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยดึงปัญหาเหล่านั้นออกมานะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหามันลงไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีค่ะ กลับมาที่ blockchain นะคะ แล้ว blockchain เนี่ยนอกจากจะเอาไปทำเครื่องพิมพ์เงิน เพราะว่ามันสามารถแก้ปัญหานั่นนู่นนี่อย่างที่เมย์บอกได้แล้วเนี่ย มันสามารถแก้ปัญหาอะไรได้อีกล่ะ เมย์อยากจะบอกแบบนี้ว่าที่จริงแล้วเนี่ย บล็อกเชนเนี่ยมันจะมาแก้ไขปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ บนอินเทอร์เน็ตค่ะ ทุกวันนี้เราใช้อินเทอร์เน็ตเรารู้สึกว่ามีปัญหาอะไรกันบ้างไหมคะ หลายๆคนโดนต้มตุ๋นเนอะจากคนที่ไม่รู้จักในอินเทอร์เน็ต หลายๆคนมีเพื่อนออนไลน์ แต่ปรากฏว่าเวลาที่เจอกันจริงๆ อ้าว ไม่ใช่คนที่ฉันนึกเอาไว้นี่ ก็คือบนโลกของอินเทอร์เน็ตวันนี้นะคะ การระบุตัวตนเนี่ยทำได้ค่อนข้างยากค่ะ ก็คือยังมีปัญหาอยู่ คือแน่นอนมันมีทั้งคนที่ดีแล้วก็คนที่ไม่ดีเนอะบนโลกของออนไลน์ บนโลกของโซเชียล บนโลกของการที่ใช้อินเทอร์เน็ตที่เราแค่สามารถคุยกันผ่านเท็กซ์ก็ได้อะไรเงี้ย หรือส่งรูปไปคุณก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นเราหรือเปล่าใช่ไหม ส่งรูปใครไปให้ก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ นี่คือปัญหาของอินเทอร์เน็ตว่าไม่รู้ว่าใครเป็นใครบนโลกของอินเทอร์เน็ตนะคะ นี่คือประเด็นที่1 ประเด็นที่2 บนโลกของอินเทอร์เน็ตค่ะ อินเทอร์เน็ตมีปัญหามากๆเมื่อมาถึงเรื่องของลิขสิทธิ์ค่ะ เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเคสคลาสสิกเนอะ คือมันเป็นมาตลอดเลย ก็คือว่าเวลาที่เราเผยแพร่คอนเทนต์อะไรบางอย่างลงไปในอินเทอร์เน็ตเนี่ย อย่างเมย์บางทีเมย์เขียนบทความหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ปรากฏว่ามันมีใครก็ไม่รู้ว่าก๊อปปี้งานของเมย์เอาไป place ต่อเลยอะในเว็บไซต์ของอื่นๆน่ะ โดยที่เมย์ก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไป อย่างเงี้ยค่ะ ที่จริงอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันผิดลิขสิทธิ์นะใช่ไหม คนเขียนคือเมย์ เมย์เขียนแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในอินเทอร์เน็ต แต่ปรากฏว่ามีคนน่ะเอาไปใช้ต่อแบบนี้ค่ะ แบบนี้ไม่ได้เนาะ แต่ก็ยังทำกันอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมคะ บนโลกของอินเทอร์เน็ต หรือการที่บางคนเนี่ย อย่างใน YouTube เนี่ยดูง่ายๆเลย ก็ทำคลิปใช่ไหม เสร็จแล้วปรากฏว่ามีคนอีกคนนึงเห็นคลิปน่าสนใจก็ดูดคลิปไปเลย แล้วก็เอาคลิปที่ดูดไปเนี่ยเอาไปวางในช่องของตัวเองแบบนี้ค่ะ ซึ่งเมย์ก็ต้องบอกว่าวันนี้ทุกๆฝ่ายเนอะเขาพยายามแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มากๆเลยว่าทำยังไงดีนะ ถึงจะทำให้โลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีความถูกต้องในเรื่องของลิขสิทธิ์ทางปัญญา หรือการที่เราดาวน์โหลดเพลง MP3 มาฟังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เป็นเรื่องของการผิดลิขสิทธิ์ค่ะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะคะ ก็เป็นปัญหาจริงๆ มาถึงประการที่3ค่ะ ก็คืออินเทอร์เน็ตในวันนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้ blockchain มันก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะ โอนสิ่งที่มันมีค่า ไปให้กันและกันได้ เข้าใจไหมคะ ก็อย่างเช่นสมมติว่าเมย์มีทองคำใช่ไหมคะ เมย์ไม่สามารถที่จะโอนทองคำเนี่ยผ่านอินเทอร์เน็ตให้กันและกันได้ นึกออกใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ คือการที่ไม่สามารถที่จะ ส่งของมีค่าผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ หรือแม้แต่เงินเองนะคะ เงินเนี่ย โอเคว่าเงินมีการสามารถทำธุรกรรมผ่านทางออนไลน์ได้ แต่ว่ามันต้องมีตัวกลาง ก็คือต้องมีธนาคารเป็นคนคอยดูแลให้ใช่ไหมคะว่า โอนเงินถูกนะบนแพลตฟอร์มของธนาคารเนี่ย ถ้าเมย์โอนเงินไปให้คุณพ่อ 5 บาท เมย์ก็ต้องมีเงินลดในบัญชีเมย์ 5 บาท แล้วไปเพิ่มบนบัญชีคุณพ่อ 5 บาท แบบนี้คือมันไม่ได้โอนผ่านกันตรงๆบนระบบอินเทอร์เน็ต แต่มันต้องโอนผ่านอะไรคะ ผ่านตัวกลางค่ะ ซึ่งทุกวันนี้ถ้าหากว่าเราต้องการจะโอนเงินกันเองแบบโดยไม่ผ่านธนาคารเนี่ย โดยการส่งเหมือนส่งอีเมลแบบเนี้ย มันก็คือทำไม่ได้ค่ะ แต่ในอนาคตต่อไปนะคะ ด้วย Blockchain ค่ะ มันจะเข้ามาแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านี้หมดเลย ก็คือเรื่องของการระบุตัวตนนะคะ ต่อไปเนี่ยบน Blockchain เมย์ก็ต้องบอกได้เลยว่าใครเป็นใครเนี่ยไม่สามารถที่จะปลอมแปลงกันได้อีกแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าบนระบบบล็อกเชนเนี่ยเขาจะสามารถ trace and track ได้ค่ะว่าคุณเนี่ยเป็นใครกันแน่นะคะ การที่คุณจะไปปลอมแปลงทำอะไรก็ตามบนโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ย บล็อกเชนสามารถเข้ามา trace and track ได้ค่ะว่าคุณคือใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยลองสังเกตดูนะคะ ถึงแม้ตอนนี้เราจะไม่ได้ใช้บล็อกเชน แต่การพยายามที่จะระบุตัวตนเนี่ย ทุกๆฝ่ายต่างก็ให้ความสำคัญกันมากๆเลย อย่างเช่นเวลาที่เราต้องการจะเข้าไปสมัครใช้แพลตฟอร์มอะไรบางอย่างใช่ไหมคะ เราก็ต้องกรอกแล้วว่าเราเป็นใคร ชื่ออะไร เบอร์โทรศัพท์อะไร หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไรใช่ไหมคะ สิ่งเหล่านี้พอเราระบุไปแล้วเนี่ย มันสามารถ track ตรวจจับเรากลับมาได้ค่ะ ว่าเวลาที่เราใช้ Account เนี้ยในการทำอะไรสักอย่างเนี่ย เราคือใคร และทุกครั้งนะคะที่เรามีกิจกรรมอะไรก็ตามบนอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าเราจะไปโพสต์อะไรที่ไหน ไปชมใคร ไปว่าใคร เคยทำธุรกรรมอะไรผ่านทางอินเทอร์เน็ตก็ตามนะคะ ทุกอย่างอ่ะมันจะถูกระบุเอาไว้หมดเลย เคยคุยกับใครเอาไว้บ้าง คุณมีพฤติกรรมเป็นยังไงเนาะ หน้าตาเป็นแบบไหน เหล่านี้นะคะบนบล็อกเชนเนี่ยความดีของมันก็คือว่ามันจะจดบันทึกเอาไว้ในสมุดอย่างที่เมย์เคยเล่าค่ะว่าบล็อกเชนมันจะใช้เทคโนโลยีที่เป็นการจดบันทึกลงในสมุดเนาะแล้วก็เป็นสมุดที่แก้ไขอะไรไม่ได้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะบนสมุดเล่มนี้ทุกสิ่งที่คุณทำมันถึงเปิดเผยได้และคุณก็ไปแก้ไขในสิ่งที่คุณเคยทำเอาไว้ไม่ได้เหมือนกันเพราะมันถูกจดเอาไว้แล้วดังนั้นเนี่ยพอ สมมุติเมย์เกิดไปรู้จักใครสักคนแล้วเมย์ต้องทำธุรกรรมกับคนคนนี้เนี่ยสุดท้ายเมย์ก็อาจจะเช็คได้ว่าคนคนนี้มีลักษณะนิสัยเป็นยังไงมีความน่าเชื่อถือแค่ไหนมี credit rating score เป็นยังไง credit rating score ก็คือความน่าเชื่อถือของคนคนนี้ค่ะว่ามีความน่าเชื่อถือมากขนาดไหน สิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นเครื่องช่วยค่ะไม่ให้เกิดการต้มตุ๋นนะคะบนอินเทอร์เน็ตค่ะ ในทางกลับกันนะคะถ้าหากว่าเราเกิดไปลงชื่อจดบันทึกเอาไว้แล้วว่าเราเป็นใครอะไรยังไงใช่ไหมคะแล้วเราก็มีการสร้างผลงานอะไรบางอย่างใช่ไหมในอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นเขียนบล็อกก็ดีเขียนบทความแต่งเพลงทำนั่นนู่นนี่บนอินเทอร์เน็ตนะคะต่อไปสิ่งเหล่านี้จะถือได้ว่าเป็น property หรือเป็นทรัพย์สินของเราได้ค่ะแล้วใครจะนำไปใช้ก็ต้อง เหมือนกับมีการขออนุญาตเราก่อนหรือว่ามีการที่จะให้อะไรบางอย่างกับเราให้ผลตอบแทนอะไรบางอย่างกับเราถ้าคุณจะนำไปใช้เพราะว่าผลงานนี้มันเป็นกรรมสิทธิ์ของเราและกรรมสิทธิ์นี้มันถูกระบุเอาไว้แล้วนะคะบนบล็อกเชนค่ะและในเมื่อบล็อกเชนเนี่ยมันสามารถ trace and track ได้ก็คือมันสามารถตามกลับไปได้ค่ะว่าคนคนนี้เนี่ยทำอะไรเอาไว้บ้างหมายถึงว่าได้มีผลงานอยู่บนโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยอะไรบ้างและผลงานทุกชิ้นถูกระบุเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะการที่ใครสักคนคนอื่นๆเนี่ยจะเอาผลงานเหล่านี้ค่ะเอาไปใช้ในฐานะของเขาเองแบบนี้ไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่ากรรมสิทธิ์คือกรรมสิทธิ์ของเราการที่คนอื่นๆเนี่ยใครก็ไม่รู้เนี่ยจะนำงานที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเรานะคะไปแอบอ้างเพื่อใช้ในอะไรบางอย่างและอ้างว่าเป็นงานของเขาเองเนี่ยมันไม่ได้แล้ว ถ้าในวันนี้ก็ยังทำได้ใช่ไหมคะสมมติเมย์เขียนอะไรสักอย่างลงไปในอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีคนก๊อปปี้งานของเมย์ไปแล้วก็บอกว่าเขาเป็นคนเขียนเนี่ยมันก็จะไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าตกลงแล้วงานนี้ใครเป็นคนเขียนกันแน่นะคะแต่ด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนค่ะต่อไปจะทำให้สิ่งที่เป็นเรื่องของการระบุตัวตนและระบุผลงานของคุณด้วยเนี่ย ทำให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นและทำให้คุณเนี่ยนะคะสามารถผลิตผลงานและได้รับผลตอบแทนจากผลงานของตัวเอง ในอินเทอร์เน็ตค่ะ ซึ่งสิ่งนี้มันก็จะต่อมาที่การแก้ไขปัญหาเรื่องที่2นะคะ ก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์ ก็พอเราสามารถที่จะ verify ได้แล้ว หมายความว่าเรารู้ว่าใครเป็นใครนะคะ บนโลกของอินเทอร์เน็ต ใครทำงานอะไรใส่เอาไว้ในอินเทอร์เน็ต ใครที่เอาผลงานของใครไปใช้ หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ ในเมื่อมันสามารถตรวจสอบสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ย แน่นอนค่ะว่าการทำผิดลิขสิทธิ์เนี่ยก็ย่อมจะต้องหมดไปด้วยนะคะ ต่อไปคุณจะดาวน์โหลดเพลงฟรีเนี่ยมันก็ทำไม่ได้แล้ว เพราะว่าเพลงเนี่ยมันก็ต้องถูกจดไว้ใช่ไหมคะว่ามันเป็นทรัพย์สินของใคร เมื่อมันถูกจดไว้แล้วว่ามันเป็นทรัพย์สินของใครเนี่ย การที่คุณจะไปดาวน์โหลดเขาออกมาง่ายๆเนี่ย มันไม่ได้ค่ะ มันจะต้องมี condition มันจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างว่าคุณเอากรรมสิทธิ์ของเขาไปใช้เนี่ย คุณจะต้องจ่ายอะไรให้เขาบ้าง เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ มันจะเข้าไปแก้ไขปัญหาค่ะ บนธุรกิจที่มีเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วคนที่ชอบใช้ของฟรีในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะต้องพบกับความจริงที่ว่าต่อไปของฟรีบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้จงใจให้คุณฟรีๆเนี่ย คุณก็ไม่สามารถไปเอาของเขาได้ฟรีๆอีกต่อไปแล้วค่ะ ดังนั้นต่อไปทุกอย่างนะคะ จะมีค่าหมดเลยค่ะ บนอินเทอร์เน็ต มาถึงประการที่ 3 ที่เมย์บอกไว้ใช่ไหมคะ ปัญหาว่าเราไม่สามารถที่จะส่งสิ่งของมีค่าอะไรต่างๆเนี่ยให้กันและกันได้ผ่านทางโลกออนไลน์ แล้วต่อไปเนี่ยมันจะทำได้หรอบนบล็อกเชน ซึ่งเมย์ก็ต้องบอกว่ามันทำได้ค่ะต่อไป เพราะว่าต่อไปเนี่ย เราสามารถนะคะที่จะนำสิ่งของที่มีค่าเนี่ยเอาไปแปลงค่ะให้มันเป็นเหรียญดิจิตอลได้นะคะ แล้วก็บอกว่าเหรียญดิจิตอลอันเนี้ยแทนค่าของสิ่งของที่เรามีอยู่ แบบนี้ค่ะ เราก็สามารถเอาเหรียญเหล่านี้เอาไปแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันได้ เอาไปส่งให้กันได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ และในวันนี้นะคะ เมย์ก็จะบอกว่ามันเริ่มมีคนพูดกันมากขึ้นและในเรื่องของการ digitize ตัว asset นะคะ digitize แปลว่าทำให้มันเป็นดิจิตอล asset ก็คืออะไรคะ คือทรัพย์สินใช่ไหมคะ digitize asset ก็คือการทำให้ asset เนี่ยกลายเป็น ดิจิตอลค่ะ ก็คือดิจิตอลก็คือสามารถที่จะ เคลื่อนย้ายผ่านไปบนอินเทอร์เน็ตได้นะคะ การที่ทรัพย์สินเนี่ยสามารถแปลงเป็นเหรียญดิจิตอลได้มันมีประโยชน์ยังไงคะในแง่ของเศรษฐกิจ แน่นอนค่ะว่าถ้าหากว่าทรัพย์สินเนี่ยมันสามารถทำให้เป็นเหรียญได้นะคะ มันก็จะทำให้มันมีความยืดหยุ่นมากขึ้นค่ะ แล้วมันก็มีความสามารถในการที่จะเจริญเติบโตได้มากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เมเทียบง่ายๆเลยค่ะ เหมือนเงินค่ะ เงินปกตินี่แหละค่ะ เศรษฐกิจเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตได้เพราะอะไรคะ เศรษฐกิจเจริญเติบโตได้ก็เพราะว่าเงินเนี่ยมันไหลเข้ามาใช่ไหมคะ เมื่อเงินมันไหลเข้ามาเราสามารถที่จะนำเงินเนี่ยเอาไปก่อให้เกิดประโยชน์ต่างๆได้ใช่ไหมคะ ทำให้ธุรกิจเจริญเติบโต ราคาทรัพย์สินเนี่ยเจริญเติบโต สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ไปทำให้ GDP ของประเทศเนี่ยมันเจริญเติบโตด้วย และเวลาที่เราใช้เงินใช่ไหมคะ ยิ่งถ้าหากเงินเนี่ยมันมีการหมุนเวียนในระบบมากๆ มีกระแสเงินหมุนเวียนในระบบมากๆเยอะๆเนี่ยค่ะ มันก็ยิ่งทำให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ แต่ถ้าวันนี้เราบอกว่านอกจากเงินแล้วเนี่ยเรายังสามารถทำทรัพย์สินอื่นๆเนี่ยเป็นเหรียญได้ด้วยนะ เราก็สามารถแลกเปลี่ยนกันไปแลกเปลี่ยนกันมาได้ แบบนี้ค่ะ ลองคิดดูนะคะว่ากระแส เงินเนี่ยมันก็มีอยู่แล้ว แล้วมันยังจะมีกระแสของสิ่งที่เป็น asset หรือทรัพย์สินที่มีค่าอีกอะค่ะ ถ้าวันนี้เนี่ยเมย์สามารถที่จะซื้อที่ดินได้ผ่านการถือเหรียญ เมย์บอกว่าเมย์อาจจะมีเงินไม่เยอะนัก เมย์มีเงินนิดเดียวเท่านั้นแหละ แต่เมย์อยากจะซื้อที่อะ เมย์ทำยังไงดี ปรากฏว่ามีคนนะคะ เอาที่ดินค่ะจำนวน 100 ตารางวานะคะ เอามาแบ่งซอยย่อยๆค่ะ เป็น 1 เหรียญต่อ 1 ตารางวา แล้วก็เอาเหรียญเนี่ยนะคะ มาขายให้กับเมย์แล้วก็บอกว่าถ้าคุณถือเหรียญอันนี้ไว้ ก็จะเปรียบเสมือนกับการที่คุณถือที่ดิน 1 ตารางวาเอาไว้อะค่ะ แล้วเมื่อ 1 ตารางวาเนี้ยมันเวลาผ่านไปและ มูลค่าของที่ดินแปลงนี้มันมีการเจริญเติบโตด้วย เมย์ก็จะได้อะไรคะ เมย์ก็จะได้มูลค่าที่เติบโต จากเหรียญอันนี้ด้วยค่ะ ก็คือเหรียญมันแทนพื้นที่ใช่ไหม แทนที่ดิน เพราะฉะนั้นเมื่อราคาที่ดินมันเพิ่มขึ้น แน่นอนว่าเหรียญมันก็จะมีราคาที่เพิ่มขึ้นค่ะ และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างง่ายๆของการที่ทำไมวันนี้เขาถึงมีการพูดถึงการ digitize asset กันอย่างแพร่หลายนะคะ ก็เป็นเพราะว่าการ digitize asset เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะมาทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันยิ่ง บูมขึ้นไปใหญ่เลยค่ะ มันจะยิ่งเติบโตมากขึ้นนะคะ จากการที่เราสามารถทำให้ asset ซึ่งเคลื่อนย้ายยากๆเนี่ยกลายเป็น asset ที่เคลื่อนย้ายง่ายๆได้ และการที่ asset มันเคลื่อนย้ายง่ายๆได้นะคะ มันก็อย่างที่บอกค่ะ มันก็จะไปผลักดัน GDP ให้เจริญเติบโตขึ้นไปอีกค่ะ และบนระบบ และบนความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์นะคะ เมย์มั่นใจเลยค่ะว่าวันนี้ทางฝั่งของคนที่เรียนด้านเศรษฐศาสตร์เนาะ ก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างแน่นอนว่าต่อไปเนี่ยการที่บล็อกเชนเนี่ยจะนำเข้ามาใช้ในการที่ทำให้ทรัพย์สินนะคะกลายเป็น เหรียญดิจิตอลและแลกกันไปแลกกันมาได้แบบนี้มันจะส่งผลกระทบอะไรกับระบบเศรษฐกิจอีก นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ในอนาคตก็จะต้องติดตามกันต่อไปนะคะ แต่แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากทั้งในแง่ของหลักการทางเศรษฐศาสตร์ และในแง่ของการนำมาใช้จริง ในโลกของการเงิน การธนาคาร แล้วก็ในโลกของการลงทุนจริงๆค่ะและแน่นอนที่สุดนะคะว่าการที่แลกเหรียญกันไปแลกเหรียญกันมาแบบนี้มันก็ต้องทำผ่านอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เมย์เล่ามาทั้งหมดเนอะเมย์ก็คิดว่าทุกคนก็คงจะเห็นภาพคร่าวๆแล้วล่ะว่าบล็อกเชนเนี่ยมันสามารถที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาอะไรได้บ้าง และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจากการที่มีบล็อกเชนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ดังนั้นเนี่ยเมย์ก็อยากให้ทุกคนนะคะลองไปหาโอกาสดูค่ะว่าจากการที่ในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดสิ่งแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยแล้วในวันนี้เราควรจะเตรียมตัวเราเอาไว้ยังไงบ้าง แต่แน่นอนค่ะว่าเรื่องของ timing เรื่องของระยะเวลาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก บล็อกเชนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เพิ่งเกิดใหม่แบบมากๆเลย คือเพิ่งเตาะแตะเลยค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เมย์พูดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคต มันเป็นการ projection เนอะเป็นการส่องไปในอนาคตว่าในอนาคตเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างนี้นะ ดังนั้นในวันนี้นะคะ เมย์ก็จะบอกว่าเป็นโอกาสเลยค่ะของคนที่ มองหาอาชีพอยู่นะคะ น้องๆที่แบบยังไม่รู้ว่าวันนี้ฉันจะเรียนอะไรดีนะอย่างเงี้ย เมย์ก็จะบอกเลยค่ะว่าบล็อกเชนเนี่ยเป็นสาขาอาชีพหนึ่งนะคะ ที่ในอนาคตต้องการสูงมากค่ะ ไม่ใช่แค่ในอนาคตด้วย เมย์ก็ต้องบอกว่าวันนี้นี่เองค่ะ วันนี้เลยค่ะบล็อกเชนเป็นอาชีพที่เนื้อหอมมากๆค่ะ ใครทำบล็อกเชนได้นะคะ ไม่มีทางตกงานแน่นอนค่ะ เพราะทุกคนต้องการคุณ และถ้าคุณยิ่งได้ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ต่างประเทศก็ต้องการคุณค่ะ ใครทำบล็อกเชนได้วันนี้เมย์ก็ต้องบอกเลยว่าโอกาสรวยก็สูงมากค่ะ ไม่ต้องไปลงทุน ไม่ต้องไปคิดถึงในอนาคตให้มันปวดหัวเลย แค่คุณทำบล็อกเชนได้เนี่ย คุณก็สามารถรวยได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยเมย์ก็ฝากทุกคนนะคะว่าบล็อกเชนเนี่ยเป็น สิ่งที่จะต้องเกิดแน่นอนในอนาคต เป็นเทคโนโลยีที่มาแน่ๆ แล้วก็เป็นสาขาอาชีพที่ทุกคนต่างก็ต้องการนะคะ ดังนั้นเนี่ยบล็อกเชนจึงเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับทุกๆคนค่ะ ที่จะ นำบล็อกเชนไปใช้หรือว่าจะเข้าไปทำงานนะคะ ในสาขา อาชีพของบล็อกเชนเองก็ดี ทางฝั่งของธุรกิจเองก็แน่นอนค่ะว่าบล็อกเชนสามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้มากมายนะคะ ถ้าใครสามารถทำ Product เนอะทำผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ ที่ตอบสนองแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้โดยที่นำบล็อกเชนมาใช้เนี่ย เมย์ก็คิดว่าก็จะเป็นโอกาสอีกอย่างหนึ่งให้คุณเนี่ยลองนำไปพิจารณาดูค่ะ วันนี้เมย์ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เนาะจากการที่ฟังเมย์ในวันนี้ เมย์ก็ขอบคุณมากเลยที่ทุกคนติดตามมาจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ